สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการพระอภิธรรมนำชีวิต ดำเนินรายการโดยมูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดาราม บางขุนนนท์ รายการนี้นำเสนอเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ ตั้งแต่เวลาประมาณ 13:35 น.ถึง 14 นาฬิกา สำหรับวันนี้ดิฉันสุภาภัทร อัศวานนท์ เป็นผู้ดำเนินรายการในเรื่องเกี่ยวกับตามรอยพระพุทธประวัตินะคะ ก่อนอื่นขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพผู้อุปถัมภ์รายการ อันได้แก่โรงพิมพ์ธนาเพลส มูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรม คุณพรณีไพบูลย์เลิศ คุณบุษราเรืองแสง อานิสงส์ของการเผยแผ่พระธรรมที่ถูกต้องขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มีมากมายเหลือคณานับ ขอความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม จงมีแด่ผู้อุปถัมภ์รายการทุกท่านค่ะ มูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดารามนั้น มีการเผยแผ่พระอภิธรรม เป็นหลักสูตรประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา โดยช่วงพักเที่ยงจะมีอาหารและเครื่องดื่มไว้บริการสำหรับผู้มาฟังธรรม โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ หากท่านสนใจเชิญติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 089-812-1038 089-812-1038 หรือท่านที่จะเรียนพระอภิธรรมทางไปรษณีย์ก็ติดต่อได้ที่มูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรม หมายเลขโทรศัพท์ 02-449-9484 02-449-9484 แจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ของท่านให้ชัดเจน ทางมูลนิธิจะจัดส่งเอกสารประกอบการเรียนไปให้ท่านถึงบ้านโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะคะ นอกจากนี้ท่านยังสามารถเรียนพระอภิธรรมทาง YouTube โดยพิมพ์ชื่อของท่านอาจารย์เทพฤทธิ์สาธิการมณี จะมีคลิป YouTube ต่างๆมากมายให้ท่านเลือกรับฟังตามอัธยาศัยของท่านได้นะคะ หากท่านมีข้อสงสัยใดๆติดต่อได้ที่ดิฉัน สุภาภัทร อัศวานนท์ หมายเลขโทรศัพท์ 0818486363 ค่ะ สำหรับวันนี้ขอนำเสนอตามรอยพุทธประวัติ เป็นตอนที่ 24 นะคะ วันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับพระเชตวันมหาวิหาร กล่าวกันว่าอินเดียสมัยโบราณมีคตินิยมอย่างหนึ่งก็คือว่าทุกเมืองนี้จะต้องมีเศรษฐีประจำเมืองนะคะ ถ้าเมืองใดไม่มีเมืองนั้นก็จะดูน้อยหน้าเมืองอื่นไปนะคะ ก็เลยมีการขอแบ่งเศรษฐีจากเมืองที่มีเศรษฐีหลายๆคนให้ไปอยู่ที่เมืองที่ขาดแคลนเศรษฐีเกิดขึ้นนะคะ ในสมัยพุทธกาลก็ปรากฏว่ามีเศรษฐีอยู่มากออกชื่อบ้างไม่ออกชื่อบ้าง ในครั้งนั้นที่กรุงสาวัตถีที่เป็นเมืองหลวงของแคว้นโกศล ก็มีเศรษฐีผู้หนึ่งชื่อว่าอนาถบิณฑิกะนะคะ เป็นชื่อที่คนยกย่องสรรเสริญใช้เรียกกัน มีความหมายแปลว่าผู้ที่มีก้อนข้าวสำหรับคนอนาถานะคะ ท่านก็เป็นคนที่ใจบุญก็ตั้งโรงทาน ให้คนที่ไม่มีที่พึ่งได้อาศัยอาหารในโรงทานเลี้ยงชีพ ผู้คนจึงพากันเรียกเช่นนั้น ไม่มีใครเรียกชื่อจริง เพราะว่าชื่อจริงนั้นจริงๆแล้วชื่อว่าสุทัตตะนะคะ ในตำนานต่างๆก็ออกชื่ออนาถบิณฑิกะเศรษฐีโดยมากนะคะ ท่านสุทัตตะได้แต่งงานกับญาติของราชคหกะเศรษฐี เป็นชาวกรุงราชคฤห์นะคะ เมื่อท่านสุทัตตะไปธุระที่กรุงราชคฤห์ก็จะพักที่บ้านแห่งนี้นะคะ ครั้งหนึ่งท่านสุทัตตะก็ไปที่กรุงราชคฤห์เผอิญตรงกับวันที่ราชคหกะเศรษฐีกำลังสารวนสั่งบริวารตรัสเตรียมอาหารไว้ถวายพระพุทธเจ้า ในวันรุ่งขึ้นจึงไม่ได้มาต้อนรับ ทำให้ท่านสุทัตตะนึกแปลกใจ เพราะในครั้งก่อนๆเมื่อตนมานั้น ญาติผู้นี้ก็จะพักการงานไว้แล้วก็มาต้อนรับสนทนาปราศัยเป็นที่สุขสำราญ แต่ครั้งนี้ยุ่งอยู่กับการสั่งบ่าวไพร่ บางทีก็จะมีงานแต่งงานหรือบูชามหายัน หรือเชิญเสด็จพระเจ้าพิมพิสารกับไพร่พลมาเลี้ยงในวันรุ่งขึ้นกระมังนะคะ ฝ่ายราชคหกะเศรษฐีเมื่อสั่งการเสร็จแล้วก็กลับมาต้อนรับท่านสุทัตตะเหมือนเช่นเคย ท่านสุทัตตะจึงได้ถามไถ่ตามที่สงสัยนะคะ ราชคหกะเศรษฐีก็เล่าให้ฟังว่า ไม่มีการงานอะไร เพียงแต่นิมนต์พระภิกษุมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขมาฉันในวันรุ่งขึ้นเท่านั้น เมื่อท่านสุทัตตะได้สดับพระนามพระพุทธเจ้า ก็เกิดปิติถึงกับตกตะลึงนะคะ แล้วก็ขอให้ราชคหกะเศรษฐีออกพระนามพระพุทธเจ้าถึง3ครั้ง แล้วพูดว่า แม้เพียงเสียงว่าพระพุทธเจ้า เท่านี้ก็ยังยากที่จะได้ฟัง ต่อจากนั้นปรารภว่าใครจะได้เฝ้าพระพุทธเจ้า แต่ราชคหกะเศรษฐีห้ามว่าเป็นเวลาที่ยังไม่สมควรจะเฝ้าขอให้รอไปก่อนนะคะ ครั้นในวันรุ่งขึ้นก่อนที่จะมีการถวายอาหาร ท่านสุทัตตะก็รีบไปเฝ้าพระพุทธเจ้าณสีตวัน หลังจากฟังพระธรรมเทศนาแล้ว ท่านสุทัตตะก็บรรลุพระโสดาปัตติผล ซึ่งหมายถึงเป็นการแรกถึงกระแสธรรมนั่นนะคะ แล้วก็ได้กราบทูลประกาศตน เป็นอุบาสกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นสรณะตลอดชีวิต ทั้งยังได้กราบทูลอาราธนาให้เสด็จไปเยี่ยมกรุงสาวัตถีอีกด้วย เมื่อพระพุทธเจ้าทรงรับอาราธนา ท่านสุทัตตะก็กลับกรุงสาวัตถี เตรียมหาสถานที่สร้างที่ประทับของพระพุทธเจ้าทันที ก็ในครั้งนั้นก็มีสวนอยู่แห่งหนึ่ง เป็นที่กว้างขวางถูกใจ เป็นสวนของเจ้าเชษ สวนเจ้าเชษเนี่ยอยู่ทางด้านใต้ของกรุงสาวัตถีนะคะ เมื่อท่านสุทัตตะไปขอซื้อสวน เจ้าเชษก็ยอมขาย แต่ไม่ได้กำหนดราคาที่แน่นอน เพียงแต่บอกว่าให้นำเอาเหรียญทองคำเนี่ยนะคะ มาวางเรียงให้เต็มบริเวณสวนก็พอ ท่านสุทัตตะก็ใจถึง ก็ให้คนเอาเกวียนมาขนเหรียญทองคำออกไปจากบ้านนะคะ เรื่องนี้ก็มีกล่าวอีกทางหนึ่งว่า เจ้าเชษได้ทราบว่าวัตถุประสงค์ของท่านสุทัตตะที่จะสร้างวัดถวายพระพุทธเจ้า ก็เกิดศรัทธาให้นำเหรียญทองคำทั้งหมดกลับคืนไป และยังยกที่ใกล้กับประตูสร้างทางเข้าออกให้อีก มีสระน้ำใหญ่เรียกว่าเชตวนโปคระนี บางแห่งก็ว่า ครั้งแรกเหรียญปูไม่เต็มพื้นที่นะคะ ก็ยังขาดที่ตรงประตูหน่อยหนึ่ง ท่านสุทัตตะก็สั่งให้คนไปขนเหรียญมาเติมอีก ทีนี้เจ้าเชษก็ซาบซึ้งในศรัทธาของท่านสุทัตตะมาก ก็เลยไปขอมีส่วนร่วมด้วย ก็ยกที่ตรงนั้นให้เปล่าๆนะคะ แล้วก็สร้างซุ้มประตูขึ้นถวายนะคะ ถ้ากล่าวตามพระปฐมสมโพธิกถาก็ว่า อนาถบิณฑิกะมหาเศรษฐี บริจาคทรัพย์ 54 โกฏสร้างถวาย วัดพระเชตวันนี้เข้าใจกันว่าจะสร้างในพรรษาที่3นะคะ เป็นวัดที่พระพุทธเจ้าประทับจำพรรษาอยู่หลายครั้ง รวมทั้งหมดถึง 19 พรรษา อันหนึ่งมีเรื่องที่จะแสดงถึงอุปนิสัยการทำบุญของท่านสุทัตตะหรือท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีที่ควรทราบนะคะ ก็คือว่าตามปกติเนี่ยพระศาสดาจะประทับอยู่ในพระเชตวัน ท่านอนาถบิณฑิกะก็จะไปเฝ้าวันละ3ครั้งทุกวัน และทุกครั้งไม่เคยไปมือเปล่า ด้วยคิดว่าพวกสามเณรและภิกษุหนุ่ม จะดูแลที่มือของตน โดยหมายใจว่าถืออะไรมาน้อ ด้วยเหตุนั้นเมื่อท่านไปหาเวลาเช้า ก็ให้คนถือข้าวยาคูไป ถ้าไปหลังอาหารเช้า ก็ให้คนถือเภสัช มีเนยใสและเนยข้นเป็นต้น ถ้าเป็นตอนเย็นก็ให้คนถือดอกไม้ของหอม แล้วก็ผ้าเป็นต้นไปยังวิหาร ท่านก็ทำบุญรักษาศีลเป็นอุบาสกที่ดีอย่างนี้ทุกวัน หมดเงินไปเป็นอันมาก จนบางครั้งต้องเป็นหนี้นะคะ เพราะว่าเคยมีเรื่องปรากฏว่าพ่อค้าเนี่ยได้มาทวงหนี้เป็นจำนวนถึง 18 โกฏนะคะ โกฏหนึ่งก็เท่ากับ 10 ล้านนะคะ มิหนำซ้ำทรัพย์ที่ท่านฝังไว้ริมน้ำอีก18โกฏก็ถูกน้ำเซาะหายไป ฐานะการเงินก็เริ่มขัดสนนะคะ วันหนึ่งพระศาสดาก็ตรัสถามว่า ดูก่อนคฤหบดี ท่านยังเลี้ยงดูคนอนาถาอยู่อีกหรือ ท่านเศรษฐีก็กราบทูลว่า ยังเลี้ยงอยู่พระเจ้าข้า แต่เป็นเพียงปลายข้าวกับน้ำส้มบ้าง ไม่ดีเหมือนแต่ก่อน พระศาสดาก็ดำรัสว่า อย่าไปนึกว่าให้ทานด้วยของไม่ดี เมื่อตั้งใจดีแล้วทานย่อมดีเสมอนะคะ สรุปว่าในที่สุดเนี่ยท่านอนาถบิณฑิกะก็กลับไปเป็นเศรษฐีเหมือนอย่างเดิมอีก ต่อมาท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีป่วยหนัก ไม่อาจลุกมาจากที่นอนได้ จึงให้คนใช้ไปกราบทูลพระพุทธเจ้าณพระเชตวันวิหาร และให้นิมนต์พระสารีบุตรไปเทศนาที่บ้าน พระสารีบุตรกับพระอานนท์ได้ไปเยี่ยม ก็ได้แสดงพระธรรมเทศนา จนท่านเศรษฐีเกิดความปิติในธรรมแล้วจึงลากลับ หลังจากพระเถระทั้งสองกลับไปแล้วไม่นาน ท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีก็ถึงแก่กรรม แล้วก็ไปสถิตในสวรรค์ชั้นดุสิต และคืนหนึ่งอนาถบิณฑิกเทพบุตรก็ได้ลงมาเฝ้าพระพุทธเจ้า เล่าเรื่องพระเชตวันหรือเชตวนารามมาค่อนข้างยาว เพราะว่าเป็นสถานที่สำคัญ มีเรื่องกล่าวถึงในพุทธประวัติอยู่มาก จึงควรทราบเรื่องไว้บ้างนะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่มีคนถามอยู่มากก็คือเรื่องของพระราหุล อยากทราบเรื่องให้มากกว่าในพุทธประวัติ ซึ่งกล่าวไว้เพียงแต่ว่าบรรพชาเป็นสามเณรเท่านั้น เท่าที่พบในพระไตรปิฎกนะคะ พระศาสดาประทานโอวาทแก่พระราหุลด้วยพระองค์เอง เป็นเรื่องที่อาจจะหาอ่านได้ยาก จึงขอคัดมาให้อ่านทั้งหมด เพื่อเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่ต้องการศึกษาดังต่อไปนี้นะคะ ในจุลลาหุโลวาทสูตรกล่าวว่า ข้อ 1 พระผู้มีพระภาคประทับณเวฬุวนาราม ใกล้กรุงราชคฤห์ในเวลาเย็น พระผู้มีพระภาคเสด็จไปยังสวนมะม่วงหนุ่ม ซึ่งพระราหุลอาศัยอยู่ พระราหุลเห็นพระผู้มีพระภาคเสด็จมาแต่ไกล ก็ปูอาสนะตั้งน้ำล้างพระบาทไว้ พระผู้มีพระภาคประทับบนอาสนะที่ปูไว้แล้วล้างพระบาท เหลือน้ำไว้หน่อยหนึ่งในภาชนะนั้น ครั้นแล้วก็ตรัสเปรียบว่า ผู้ใดไม่มีความละอายในการพูดปด ทั้งทางรู้ ความเป็นสมณะของผู้นั้นย่อมเป็นของน้อย เหมือนน้ำที่มีอยู่ในภาชนะน้ำ ทรงเทน้ำที่เหลืออยู่ทิ้งและตรัสเปรียบว่า ผู้ใดไม่มีความละอายในการพูดปด ทั้งทางรู้ ความเป็นสมณะของผู้นั้นชื่อว่าเป็นอันทิ้งเสียแล้ว ทรงคว่ำภาชนะและตรัสเปรียบว่า ผู้ใดไม่มีความละอายในการพูดปดทั้งทางรู้ ความเป็นสมณะของผู้นั้นชื่อว่าเป็นอันความเสียแล้วนะคะ ข้อ 2 ก็ตรัสว่า ผู้ใดไม่มีความละอายในการพูดปดทั้งทางรู้ พระองค์ย่อมไม่ตรัสว่า จะมีบาปกรรมที่ผู้นั้นจะพึงทำไม่ได้นะคะ ก็หมายถึงว่าทำความชั่วได้ทุกชนิดเลย เปรียบเหมือนช้างสงครามของพระราชา ที่ใช้อวัยวะทุกส่วนในการรบ เว้นแต่งวงนะคะ ก็ยังไม่ชื่อว่าสละชีวิตเพื่อพระราชา แต่ถ้าใช้งวงด้วยก็ถือว่าสละชีวิตเพื่อพระราชา จึงไม่มีอะไรที่ช้างจะทำเพื่อพระราชาไม่ได้ ครั้นแล้วก็ตรัสสอนให้สำเนียกว่าจะไม่พูดปดแม้เพื่อจะหัวเราะเล่นนะคะ <coughs> ข้อ 3 ตรัสถามว่า แว่นมีไว้ทำอะไร พระราหุลก็กราบทูลว่ามีไว้ส่องดู จึงตรัสสอนว่าการกระทำทางกาย วาจา ใจ ก็พึงพิจารณาแล้วด้วยดี จึงค่อยทำฉันนั้น ครั้นแล้วก็ตรัสอธิบายถึงการพิจารณา การกระทำทางกาย วาจา ใจ ในทางที่ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนและผู้อื่น แล้วตรัสว่า สมณพราหมณ์ในอดีต อนาคต หรือปัจจุบัน ที่ชำระการกระทำทางกาย วาจา ใจ ให้บริสุทธิ์ ก็พิจารณาแล้วด้วยดี จึงชำระให้บริสุทธิ์ และตรัสสอนให้สำเนียกว่า จักพิจารณาด้วยดี ชำระการกระทำทางกาย วาจาใจให้บริสุทธิ์นะคะ ในมหาราหุลโลวาทสูตรกล่าวว่า ข้อ 1 พระผู้มีพระภาค ประทับณเชตวันนาราม ตรัสสอนพระราหุลในระหว่างที่ท่านเสด็จไปบิณฑบาตในเวลาเช้าว่า พึงพิจารณาเห็นรูปทุกชนิด ทั้งอดีต อนาคต ปัจจุบัน ภายในภายนอก หยาบละเอียด ดีเลว ไกลใกล้ ว่ารูปทั้งหมดนั้นไม่ใช่ของเรา เราไม่เป็นนั่น นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา พระราหุลกลับจากที่นั้นก็นั่งคูบัลลังก์หมายถึงนั่งขัดสมาธินั่นนะคะ ณโคนต้นไม้แห่งหนึ่ง ตั้งกายตรง ดำรงสติเฉพาะหน้า พระสารีบุตรเห็นเข้า จึงสอนให้เจริญอานาปานสตินะคะ ก็หมายถึงสติที่กำหนดลมหายใจเข้าออกนะคะ ในเวลาเย็นพระราหุลก็ออกจากที่เร้น เข้าไปกราบทูลถึงวิธีเจริญอานาปานสติที่จะมีผลมาก มีอานิสงส์มากนะคะ ข้อ 2 พระผู้มีพระภาคตรัสสอนเรื่องรูปภายในนะคะ หมายถึงร่างกาย ที่ แข็งแข็งมีผมขนเป็นต้นนะคะ ที่เรียกว่าธาตุดินภายใน ตลอดจนธาตุน้ำ ไฟ ลม อากาศทั้งภายนอกภายใน ให้เห็นเป็นสักแต่ว่าธาตุไม่ใช่ของเรา เราไม่ได้เป็นนั่น นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา เมื่อรู้เห็นตามเห็นจริงอย่างนั้น ย่อมเบื่อหน่ายธาตุเหล่านั้น ทำจิตให้คลายกำหนัด ซึ่งหมายความว่ากำหนัดก็คือความติดใจในธาตุเหล่านั้นนะคะ ครั้นแล้วก็ตรัสสอนให้เจริญภาวนานะคะ หมายถึงอมรมจิต เสมอด้วยธาตุแต่ละอย่าง ซึ่งผัสสะที่น่าพอใจและไม่น่าพอใจก็เกิดขึ้นแล้ว จากไม่ครอบงำจิตตั้งอยู่ได้ โดยชี้ให้เห็นว่าธาตุเหล่านั้นย่อมไม่แสดงอาการผิดปกติ เช่นเบื่อหน่ายเกลียดชัง สิ่งสะอาด หรือสกปรก ที่ทิ้งลงไปใส่ หรือที่ธาตุเหล่านั้นผ่านไป นะคะ ข้อ 4 ตรัสสอนให้เจริญเมตตาภาวนานะคะ หมายถึงไมตรีจิตที่คิดจะทำให้เป็นสุขนะคะ ซึ่งจะเป็นเหตุให้ละความพยาบาท หรือความคิดปองร้ายได้ แล้วก็กรุณาภาวนาเกี่ยวกับเรื่องเอ็นดูคิดจะช่วยให้พ้นทุกข์นะคะ ซึ่งจะเป็นเหตุให้ละวิเหสา คือการคิดเบียดเบียนได้ มุทิตาภาวนา หมายถึงพลอยยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี ซึ่งก็จะเป็นเหตุให้ละอรตินะคะ หมายถึงความไม่ยินดีหรือริษยาได้ อุเบกขาภาวนา เป็นการวางใจเป็นกลาง ซึ่งจะเป็นเหตุให้ละปฏิฆะ หมายถึงความขัดใจลงได้ อสุภภาวนา ก็คือเห็นความไม่งาม ซึ่งจะเป็นเหตุให้ละราคะ หรือความกำหนัดยินดีได้นะคะ อนิจจสัญญาภาวนากำหนดหมายสิ่งที่ไม่เที่ยงนะคะ ซึ่งเป็นเหตุที่จะให้ละ อัสมิมานะ หมายถึงความถือตัวถือตนได้นะคะ ข้อ 5 ครั้นแล้วก็ตรัสสอนวิธีเจริญสติกำหนดลมหายใจเข้าออกที่มีผลมากมีอานิสงส์มากนะคะ ที่ยกเรื่องที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนพระราหุลมาลงไว้ด้วย ก็เพราะเห็นว่าอุบาสกอุบาสิกาที่มาอ่านพบก็อาจปฏิบัติและได้ประโยชน์นะคะ มีเรื่องเกร็ดเรื่องหนึ่งเล่าไว้ในธรรมปทักถกถา ภาคที่ 8 นะคะ เล่าไว้ว่า เมื่อพระราหุลเพิ่งบรรลุพระอรหันต์ใหม่ๆ ยังไม่ได้พรรษา คือหนึ่งพระพุทธเจ้าเสด็จบรรทมอยู่ในพระคันธกุฎีนะคะ ที่ พระเชตวันมหาวิหาร พระราหุลก็จำวัดอยู่หน้าพระคันธกุฎีนั้น พญาวัสดีมารซึ่งตามผจญและเห็นพระราหุลหลับอยู่ก็คิดว่า พระสมณโคดมนอนอยู่ข้างใน ส่วนบุตรชายนอนอยู่ข้างนอก เมื่อเราเบียดเบียนบุตรชายก็เหมือนกับเบียดเบียนพระสมณโคดม เมื่อคิดได้ดังนั้นแล้วก็เนรมิตร่างเป็นพญาช้างใหญ่เลยนะคะ เอางวงเนี่ยมารัดกระหม่อมของพระราหุลแล้วก็แผดเสียงร้องดังกึกก้อง พระพุทธเจ้าได้ทรงสดับเสียงนั้น ก็ทรงทราบทันทีว่าเป็นเสียงมารนะคะ ก็ทรงเปิดพระทวารออกมาตรัสกับพญามารว่า มารเอ๋ย มารอย่างท่านเนี่ย ต่อให้มาตั้งแสน ก็มิอาจทำอันตรายบุตรของเราได้ เพราะบุตรของเราไม่มีกิเลส หมดสิ้นจากตัณหาแล้วนะคะ พญามารได้ฟังแล้วก็คิดว่าสมณโคดมรู้จักเรา ก็เลยอันตรธานหายไปจากที่นั้น ดังได้กล่าวมาในตอนต้นแล้วว่า พระราหุลบรรพชาเมื่อพระชนมายุประมาณ8 ปี ดังนั้นจึงเป็นสามเณรองค์แรกในพระศาสนานะคะ ครั้นเมื่ออุปสมบทแล้วยังไม่ครบพรรษา มีญาณที่แก่กล้า พระศาสดาก็ได้ทรงสั่งสอนในการวิปัสสนากรรมฐาน ส่งจิตฟังไปตามกระแสพระธรรมเทศนา ก็ได้สำเร็จอรหัตผลนะคะ และด้วยเหตุที่พระราหุลเป็นผู้ใคร่ศึกษาพระธรรมวินัยมาแต่เป็นสามเณร จนมีเกียรติคุณแผ่ไปทั่ว พระศาสดาจึงทรงตั้งไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะนะคะ คือเป็นเลิศกว่าภิกษุทั้งหลายนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับผู้ใคร่ต่อการศึกษาในพระศาสนา พระราหุลเถระดับขันธปรินิพพานก่อนพระบรมศาสดา ณ บัณฑุกัมพลศิลาอาสน์ในดาวดึงสวรรค์ค่ะ เอาละค่ะ ก็เป็นอันจบเรื่องเกี่ยวกับพระเชตวันมหาวิหารนะคะ เรื่องต่อไปที่จะขอนำเสนอนะคะ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับพุทธบิดานิพพานนะคะ พระนนทะเนี่ยนะคะ ได้อุปสมบทด้วยความจำพระทัย ยังคงจำได้อยู่นะคะ ท่านก็ได้เฝ้าแต่คิดถึงนางชนบทกัลยาณีอยู่ไม่วายเว้น ได้บ่นออกมาแก่พระสงฆ์ทั้งปวงว่าจะสึกนะคะ ความก็ทราบถึงพระศาสดาก็จึงดำรัสให้มาเข้าเฝ้านะคะ แล้วก็มีพระพุทธฎีกาตรัสถามว่าเป็นจริงหรือ พระนนทะก็กราบทูลว่าคิดถึงนางชนบทกัลยาณีสุดที่จะหักห้ามใจได้ พระศาสดาไม่ได้ตรัสว่าอย่างไร ทรงจูงกรพระนนทะก็คือจูงมือเลยนะคะ แล้วสำแดงพุทธอิทธานุภาพ พาเหาะขึ้นไปสู่ดาวดึงส์เทวโลกนะคะ แล้วก็ทรงบันดาลให้พระนนทะเนี่ยเห็นว่า แม่วานรพิสดารตัวหนึ่ง ซึ่งมีหู จมูก และหางขาด นั่งอยู่บนตอไม้ ในนาที่เพลิงไหม้นะคะ ในระหว่างทางที่ขึ้นไปบนเทวโลก แล้วก็แสดงให้เห็นว่านางฟ้า500นางกำลังขึ้นไปเฝ้าพระอินทร์ แล้วตรัสถามพระนนทะว่า ท่านคิดอย่างไรระหว่างนางฟ้ากับนางชนบทกัลยาณีใครจะงามกว่ากัน ข้าแต่พระผู้มีพระภาค นางชนบทกัลยาณีนั้นเหมือนนางวานร จะเปรียบกับนางฟ้าสักเพียงเสี้ยวส่วนเดียวก็ไม่ได้นะคะ พระศาสดาก็จึงตรัสว่า หากท่านยินดีรักใคร่ในนางฟ้า ตถาคตก็จะช่วยเป็นธุระให้ โอ้ พระนนทะก็รู้สึกชื่นมื่นขึ้นมาทันทีก็ตรัสว่า ข้าแต่พระศาสดาจารย์ ถ้าพระองค์ช่วยให้ข้าพระพุทธเจ้าได้นางฟ้าสมความปรารถนาแล้ว ข้าพระองค์ก็ยินดีที่จะอยู่ในศาสนาพรหมจรรย์ไม่สึกจากพระศาสนา พระพุทธเจ้าได้สดับเช่นนั้นแล้ว ก็พาพระนนทะอันตรธานจากเทวโลกลงมาปรากฏในเชตวนารามนะคะ เรื่องของพระนนทะเนี่ยไม่เป็นความลับ ในหมู่พระสงฆ์ก็รู้กันทั่ว บรรดาภิกษุที่เป็นเพื่อนพระนนทะก็พากันพูดเยาะเย้ยว่า พระนนทะประพฤติพรหมจรรย์หมายถึงการบวชเนี่ยนะคะ เพื่อจะได้นางฟ้า ไม่ใช่บำเพ็ญธรรมด้วยศรัทธาอย่างแท้จริง พระนนทะฟังแล้วก็เกิดความละอาย ละจากคณะสงฆ์ไปอยู่ตามลำพัง ก็หมั่นเจริญพระสมาธิกรรมฐานในที่สุดก็สำเร็จเป็นพระอรหัตผล ได้เข้ามาเฝ้าพระศาสดากราบทูลว่า เรื่องนางฟ้าที่พระพุทธองค์จะทรงกรุณารับจะช่วยสงเคราะห์นั้น ข้าพระพุทธองค์ไม่ปรารถนาแล้ว ความจริงก็ทรงทราบด้วยเจโตปริยญาณแล้ว ก็ได้ทรงเปล่งพระพุทธอุทานว่า อันเปลือกตมกล่าวคือกามคุณ เมื่อบุคคลผู้ใดข้ามเสียได้แล้วทำลายเสีย ผู้นั้นก็จะไม่มีใจหวั่นไหวในสุขและทุกข์ทั้งปวง พระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายยังไม่ทราบว่าพระนนทะสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว ฉะนั้นวันหนึ่งเมื่อพบกันจึงถามพระนนทะว่า ดูกระอาวุโส ท่านเคยกล่าวว่าท่านมีจิตกสันเป็นทุกข์ บัดนี้ท่านเป็นอย่างไรบ้าง พระนนทะตอบว่า ดูกระอาวุโส บัดนี้จิตใจของอาตมะมิได้เป็นทุกข์อย่างนั้นแล้ว พระสงฆ์ทั้งหลายไม่เชื่อนะคะ หาว่าพูดไม่จริง วันก่อนพูดอย่างหนึ่ง วันนี้ก็พูดอีกอย่างหนึ่ง ก็นำความไปกราบทูลพระศาสดา เอาละค่ะ พระพุทธองค์จะมีพระพุทธดำรัสตอบว่าอย่างไร ก็คงต้องติดตามฟังในตอนต่อไปแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้เวลาได้หมดลงแล้ว ท้ายที่สุดนี้ขอความสุขความเจริญความเป็นผู้มีปัญญาในธรรมแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีค่ะ